รู้สึกแบบชื่นใจอ่ะ อยากหอมบ้างอ่ะ
เดี๋ยว
<laughs> ลาดูเทกัน
ขังโหดอะไรขนาดนั้นนะนี่มันคุกอาคาทราสเหรอ
เห็นนะ รางวัลเท่าไหร่เนี่ยแปดร้อยล้านเหรอ
อ้าวอยู่ๆแล้วก็มีแขกมาฟัง
<laughs> ว่าไป
นักเขียนชอบสครับ
อ่า
แล้วก็ชอบ เอ็กโซ ด้วย
แล้วนี่เพลงของใครอ่ะ
ของสครับ เอ็กโซ วงเกาหลีกว่า
<laughs> อืม เหมือนตอนจบอ่ะ
เฮ้ยมันเหมือนจะจบอ่ะ
ไม่ใช่ตอนห้าเอาเบื้องหลังมาให้ดู
เหมือน เหมือนคนรัก
โอ้ย ไม่ต้องกินข้าวอีกสองอาทิตย์อ่ะ
อิ่มเหรออิ่มใจอิ่มทิพย์
ย้อนอีกแล้วเหรอ
<laughs>
กำลังกดย้อนอยู่เลย
ทำไม ดูไม่ได้เหรอดูเสร็จก็ไป ไม่ต้องรีบ
พอแล้ว